บุเบื่อแล้วลูก
แดดเราเลื่อนตั๋วกลับอเมริกาพรุ่งนี้เลยได้ไหมอะนะแดด
No way.
So boring อะไม่มีอะไรทำเลยอะ
What? อยู่ที่นี่สนุกจะตาย I love it here. นี่ไม่มีผับไม่มีบาร์นะ เราก็ sing and dance ได้เหมือนกันนะ เหมือนเพลงยายไงแซบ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 อีหลีเลย
ยายได้ยินคงช้ำใจแย่เลย
You know I can't sing. อันนี้ร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อยสิ
Watch me.
Yeah.
แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแซบแซบก็ถึงสวงแซบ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 ทั้งเพชรทั้งแซบแซบก็ถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงโอ้ยแซบอีหลี ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยุ่งโปรดฟังให้ดี ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยุ่งโปรดฟังให้ดี ยามปรุงบีบมะนาวใส่น้ำลายเริ่มไหลและกลิ่นหอมยวนยี่ปลาร้าตักลงหนึ่งบวงกาเอาตอนตวงบวงหนึ่งพอดี ควงสากจากซ้ายไปขวา ควงสากจากซ้ายไปขวาซิมเบิงวันนัวแล้วค่อยตำอีกที
ยายจะให้แอนนี่เป็นหมอลำ
ก็ยายเพิ่งฮู้ว่าแอนนี่ร้องเพลงเพราะลูก ลูกคอลูกเอื้อนอุ้ยม่วนขนาด นี่ถ้ายายฝึกให้จักหน่อยนะอุ้ยเป็นหมอลำได้สบายโลดเลย
แน่นอนจ้า
แม่นเลยลูก
แม่เคยเปิดเพลงหมอลำให้แอนนี่ฟังอ่ะ อย่าว่าแต่ร้องเลย
ฟังแอนนี่ยังฟังไม่ออกเลยไม่เอาอ่ะ
โอ้ยบอกเป็นอย่างดอกลูก นี่บ่โดนนางอินมันถอดเฝือกมันหายมันกลับมาเห็นงานได้ ถึงมือนั่นแล้ว หนูบ่ต้องซอยยายก็ได้ลูก
แม่น นะ
ยายค่ะแต่อาทิตย์หน้าแอนนี่ต้องกลับนิวยอร์กแล้วนะคะจองตั๋วไว้แล้วด้วย
Not to worry และเลื่อนตั๋วเครื่องบินได้เอง
ที่อย่างนี้ยอมเลื่อนตั๋ว
Come on จะได้เป็นนักร้องไง
แต่ว่า อ้ายเห็นแอนนี่มักเซิง มักเซิงแล้วก็ต้องมักฮ้องหมอลำน้ำ
โอ้โหพี่ไว เซิ้งกับร้องหมอลำมันต่างกันนะคะ
มันก็เหมือนกันแหละแอนนี่
นาย แอนนี่มาซอยเป็นนักฮ้องให้แบบนี้ จังสันเดือนหน้า พวกเฮาก็รับงานได้แล้วเนาะ
อันนี้ยังไม่ได้บอกว่าจะช่วยเลย
แอนนี่ลูก ช่วยยายเขาหน่อยนะ
ซอยยายเถอะลูกนะเดี๋ยวยายสอนให้ลูกลองรับแป๊บเดียวก็เป็นแล้ว
ได้อยู่แล้ว
บัคกะบูอินเตอร์